ตาตรง นี่คือพักตามปกตินะครับแถวสูดลมหายใจเข้าตาสั้นนวล ตรง ต่อไปพักท่าที่สอง คือตามระเบียบพัก ตามระเบียบ พัก เตะเท้าซ้ายออกมาเสมอไหล่ของตัวเองนะครับเสมอไหล่ของตัวเองอย่ากว้างนักนะครับ มือขวา ทับอยู่เหนือมือซ้ายผลักไปข้างหน้านะครับ ยืนเข้าเวรนะครับ ต่อไปแถวตรงนะครับเตะเท้าที่เตะออกมา ดึงเข้าพร้อมกับลดมือลง แถวสูดลมหายใจเข้านะครับสั้นๆนวลๆ แถว ตรง ดึงเข้ามา ต่อไปตามสบายพัก เมื่อได้ยินบอกคำสั่งว่าตามสบายพัก1 2 3ขอบคุณครับ ย้อนเข้าขวาลงทำอะไรก็ทำห้าม นะครับห้ามคุยกัน นะครับ ถ้าเท้าใดเท้าหนึ่งมันเหนื่อยมันเมื่อย ก็เปลี่ยนไปเท้าซ้ายเท้าขวา เมื่อใช้ไปต่อไปจะบอกว่าเลิกทำมาอยู่พักตามปกติ ตามสบาย พัก
ขอบคุณครับ
เมื่อจะให้ปฏิบัติต่อไป มาอยู่พักตามปกติ หมดเลิกทำ หมดแถว ต้อง พักท่าที่สี่ คือ ตะกี้เนี่ย พักอะไร พักแถว พักท่าที่ห้า
เลิกแถว
เลิกแถวถ้าพักแถว เขาจะเรียกว่า เมื่อเขาจะเอามาเรียกต่อไปเขาจะสั่งว่าที่เดิมแถว นะครับเขาจะเป่านกหวีดนะครับส่วนเลิกแถว กำมือหลวม ตบปุ๊บร้องเฮ รอฟังเสียงนกหวีดทุกคนทราบ ไม่ต้องเอาใช่ ไม่ต้องนะจ๊ะนะ ไม่ต้อง สบายเว้ย อัน นะครับ ไม่ถามกลัวจะตอบถูก อธิบายเลย แอล อังต่อไปทหาร ซ้ายหันขวาหันกับหลังหันกึ่งซ้ายกึ่งขวาหัน ไปเอง มีอยู่ห้าท่า แล้วยิ่งก็บอกคำสั่งว่าซ้าย ก็เปิดไปทางซ้ายขึ้น นะครับ เอา เปิดก่อนเปิดเลยนะ ซ้าย อัน
หนึ่ง สอง
หนึ่งสองทำเสร็จแล้วนับหนึ่งนำเท้าเข้ามาชิดพร้อมกันนับสอง ซ้ายอัน
หนึ่ง สอง
ต่อไปขวาหัน ขวา อัน
หนึ่ง สอง
ขวา อัน
หนึ่ง สอง
ข้าง กลับหลัง อัน
หนึ่ง สอง
กลับหลัง อัน
หนึ่ง สอง
กึ่งซ้ายอัน
หนึ่ง สอง
45 องศานะครับ สองครั้งที่เป็นซ้าย กึ่งซ้ายอัน
หนึ่ง สอง
กึ่งขวาอัน
หนึ่ง สอง
กึ่งขวา อัน
หนึ่ง สอง
ตาสบายพัก
ครับ
ความเคารพ นะครับ ทุกครั้งผมจะปิดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเปิดให้เลยนะครับ ถ้าเข้าไปเข้าแถวเล็ก แล้วค่อยปิด นะคุณแจ้งนะ ถ้าเข้าเมื่อเข้าแถวเล็กเสร็จปั๊บ ใกล้จะ6 โมง แล้วจะมารวมอีกครั้งหนึ่ง จะมารวมอีกเป็น4 แถวแถวใหญ่ ทดสอบว่าพวกเราเนี่ยฝึกไปมันได้อะไรเหมือนกันไหม แถว เลิกทำหมดแถว ตรงหน้า ไปยัด
สวัสดีครับ
ตรงขวาเนี่ย เขาว่าแขนอะไรแขนด้านบนใช่ไหม
แขนท่อนบน
แขนด้านบน แล้วก็แขนด้านล่าง แล้ว พวกเราใส่หมวกแก๊ปอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีหมวกครับ
ไม่ได้ใส่หมวกเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ถ้าฝากว่ามือลงก็ฟันมือลงเลยครับ ลักษณะเล่นข้อ มือลง อีกครั้งหนึ่ง ตรงหน้า ไปยัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มือลงซ้ายนะครับ เมื่อเรายืนอยู่ ทางซ้าย ไปยัน
สวัสดีครับ
ส่วนมือ ดึงไว้นะครับยังเหมือนเดิม นะครับ สั่งมือลงฟันมือลงพร้อมสลัดหน้ากลับเท่านั้นเองนะครับ มือลง ต่อไปทางขวา ทางขวา ไปยัน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีหน้าไปทางขวา ส่วนมือ ตัวเนี้ยมือเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม อย่าให้มันเบี่ยงไปนะครับ มือลงก็ฟันมือลงขวาสลัดหน้ากลับ มือลง มีแค่นี้ถ้าทำความเคารพ เวลาวันพิธีต่างๆนะครับเมื่อท่านได้ใส่สวมหมวกถ้าวันอสก็วันที่10 กุมภา นะครับ พอสั่งถอดหมวกพระก็เริ่มสวดเลยครับตอนนี้ เริ่มสวดเลยพระวันตุทรัพย์แล้วก็ คือว่าจบแล้วครับ อาจารย์ครับให้มันรักๆหน่อย ย่อๆเข้าหน่อย เพราะว่ามันนานเหลือเกิน คนยืนมันจะล้ม นะครับ พระอาจารย์ก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตลงพระวันตุทรัพย์ไปเลยนะ ถ้าถอดหมวกสวมหมวกปิดขั้นตอนมี3ขั้นตอน นะครับ ปิดขั้นตอนในขั้นตอนที่1ถอดหมวก
หนึ่ง
มือซ้ายแนบกับลำตัว หัวมือตั้งขึ้นนะครับ มือขวาจับที่กระบังหมวกไว้นะครับสั่งต่อไปถอดหมวกลงมาวางที่ หัวมือ หันหน้าหมวกไปทางขวามือ ต่อไป
หนึ่ง
สองยังไม่กำนะครับ สั่งต่อไปกำหมวกแล้วก็ฟันมือลงนับ3ต่อไป
สาม
กำไว้ครับตอนนี้พระสวดแล้วเริ่มสวดแล้วตอนนี้ เมื่อสวดเสร็จปั๊บ ต่อไปจะเป็นการมอบของขวัญ ให้แก่สมาชิกอส ประจำปี 2559 ผู้บังคับ กองร้อยจะสั่ง สวมหมวกปิดขั้นตอนในขั้นตอนที่หนึ่งสวมหมวก
หนึ่ง
แบออกนะครับแบออกมือขวาจับปั๊บแบออก ต่อไป
สอง
สามก็ฟันมือลงทั้งสองข้างแนบกับตัวไว้ ต่อไป
สาม
ต่อไปเปิดขั้นตอน นับถอดหมวก
หนึ่ง สอง สาม
สวมหมวกเปิดขั้นตอนมี3ขั้นตอน สวมหมวก
หนึ่ง สอง สาม
ตามสบายครับ
ขอบคุณครับ